เดี่ยวทางกลางวันและกลางคืนยุทธวิธีที่นำมาใช้ในยุทธการผาเมืองประเดศก็คือการใช้บาดแบกทหารปราบรถดถังโดยการใช้รถสายผ่านหุ้มเกราะร่วมกับรถแทรกเตอร์ที่ใช้ในการสร้างทางนั้นดาเนินการในการเจาะทะลุทะลวงเข้าหาฝ่ายผู้ก่อการร้ายผลิตภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพเครื่องมืออาวุธยุทธปกรณ์ที่ท่านเห็นก็คือรถสายผ่านหุ้มเกราะที่ นอกจากจะหุ้มเด็กเกาะเหล็กแล้วยังจะต้องหุ้มด็กเกาะไม้อีกด้วยและนอกจากนั้นยถแทรตเตอร์ก็เช่นเดียวกันก็ยังจะต้องหุ้ม,มดเ,เ,เ,เด็กเากาะไม้อีกเช่นเดียวกันเพื่อป้องกันกระสุนจากฝ่ายผู้ก่อการร้ายครับิขณะนี้เป็นเวลาส0 0นาฬิกาตรงของวันที่27่จมกราคม2524รสสถสายพันหุ้มเกาะคันแรกก็ได้ถูกสกัดด้วยรสอของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิตจนกระทั่งรถไม่สามารถเีินเคลื่อนที่ต่อไปได้ เพราะฉะนั้นจึงจําเป็นที่จะต้องส่งทหารติดตามออกไปเป็นรอบะรอบรอเลยทีเดียวและพร้อันั้นก็ได้ยึดพื้นที่สองข้างทางเอาไว้เป็นระยะระยะป้องกันการตลบหลังของฝ่ายฟูก่อการายคอมนิตซึ่งเป็นยุนทธวิธีของการรบแบบกองโจรลอยทีเดียวขณะนี้ทหารของกองพันที่สี่ก็กําลังทําการรุกอย่างหนักแล้วก็ยึดพื้นที่ไว้ได้โดยตลอดเลยทีเดียวเสียงปืนได้ดังสนั่นวันไหวทั่วทั้งเขาคอและทางด้านเขา้วยทรายซึ่งทางด้านนั้นกองพันทัน รอบที่หนึ่งก็กําลังรุกอย่างเต็มที่เลยทีเดียวขณะน,น,นี้ผู้กอ่อการร้ายคอมมิวนิสต์เริ่มแจกสับสนกระจัดกระจายรวมตัวกันไม่ติดแล้วก็ถอยล่นลงไปสู่ฐานที่มั่นชั้นในก็คือฐานที่มั่นบริเวณหนองแมนาหนองรางช้างเขาหญ้าเขาโป่และเขาตะขีนงกรับพร้อมท้งพุ่งสะดกพงข้างบนนั้นกองทัพอากาศก,าก็ได้ส่งเครื่องบินขึ้นโจมตีแล้วก็ยิงกระดาษด้วยปืนกลทําให้ผู้กอ่อการร้ายคอมมิวนิสต์เสียหายอย่างย่อยยับเลยทีเดียว นี่เป็นวิรกรรมของทหารเราที่ทําการรับกับฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวิต์ในวันที่ตั้งแต่วันที่20มกราคมจนถึงวันที่27มกราคมขณะนี้เราก็สามารถที่ยึดพื้นที่ไว้ได้เป็นระยะระยะแล้วและนอกจากนั้นรถแทรกเตอร์ก็กำลังทํางานอย่างดักเลยทีเดียวในการกวาดทุ่นระเบิดและและกับระเบิดที่ฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวิ์วางไว้อย่างหนาแน่น วันจากกระสุนปืนกลที่ยิงต่อสู้กันทั้งสองฝ่ายนั้นลุกเป็นควันขงมงเลยทีเดียวและป่าก็ไหม้ราบไปเลยทีเดียวและขณะน,นี้การยกกาลังคืบหน้าไปเป็นลําดับลําดับและผูก่อการลลิกขณะนี้ก็ได้ถอยล่นตกลัวไปาจากเขาคอแล้วก็ถอยเข้าหา,าฐานที่บั่นชันหนขณะนี้ทหารของเราก็กำลังทําการตรวจคนกองพันธ์ทหารราชทสีนี้ก็นําโดยพันโท ฐานเพทไทยสำหรับ,บกองพันฐานราบที่หนึ่งก็นําโดยพันโทจิรต์วัฒนาวงศ์ขณะนี้รถสาย่านภุ่มเกาะก็กำลังพุ่งไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาและแกนกระดานก็กลาดยิงด้วยปืนกลขนาด93มิลลิเมตรพร้อมกระดานก็ยังมีปืนกลเอ60อยู่อีกสองข้างซึ่งจะยิงกลาดทุกเกาอการไล่ขบมิ์แต่เบื้องบนนั้นก็หอกันชิปหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธก็กําลังกระนํายิงด้วยปืนกลอ,อย่างหนักเลยทีเดียว และเมื่อเราพบอุโมงค์พบ,บังเกอร์ของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ขุดเอาไว้อย่างมากมายทั่วบริเวณเขาคอก็จะเผาและทําลายด้วยปืนฉีดไฟควันลุกขมงไฟลุกขมงเลยทีเดียวเป็นภาพเหตุการณ์ในวันที่ตั้งแต่วันที่20มกราคมจนถึงวันที่27มกราคมก่อนที่เราจะยึดเขาคอไว้ได้โดยเด็ดขาดเขาคอนี่ก็มีมีความสูงมีความสูงชันมากเลยทีเดียว คือยอดหนึ่งมีความสูง1,074เมตรจากระดับน้ำทะเลและอีกยอดหนึ่งก็มีความสูง1,200เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งกว่าเราจะยึดเขาคอลูกนี้ไว้ได้ในกำมือดันก็ต้องใช้เวลาประมาณเกือบ3มปีเต็มเลยทีเดียวหลังจากที่ยทดการผานมว้วนเด็จศึกหนึ่งผ่านไปโดยกองพันธารราชที่หนึ่งสามารถยึดเขาห้อยทรายเอาไว้ได้ในกำมือและในขณะเดียวกันกองพันธารราชที่สี่ก็ยึดเขาคอไว้ได้หมดทั้งสองลูก และในวันที่20 24, กุมภาพันธ์2524กระด้เปิดยุทธการผาเมืองประเดิษศึกง,งขึ้นตามแผนการยุทธการครั้งนี้นั้นก็เราก็จะส่งทหารของเราี่ลงลงลง,ลงโดย